เจริญพร ธรรมะจากเรือนไทยพุทธสถานศรีมหาโพธิ์เรือนไทยสมบูรณ์ธรรม ก็จะได้น้อมนำเอาพระธรรมอันเป็นคำสั่งและคำสอน ขององค์สมเด็จพระชินวรพระสัมมาสัมพุทธเจ้า มาปรารภให้กับญาติโยมญาติธรรมทั้งหลาย เพื่อที่จะทำความเข้าใจกับการที่เราได้มาเกิดอยู่กับโลก เพราะฉะนั้น ธรรมะ ที่เกี่ยวข้องกับโลกนี้ ถ้าเราเข้าใจธรรมก็จะเข้าใจโลก ที่พระศาสดาทรงตรัสไว้ว่าชีวิตของเรานี้ ที่เกิดมา เกิดเป็นมนุษย์หรือเกิดอยู่ในโลกนี้ ไม่ว่าจะเป็นปุถุชนคนธรรมดาตลอดจนถึงพระอริยเจ้า ก็จะต้องกระทบกับสิ่งที่เรียกว่าโลกธรรมเหมือนกันหมด เพราะฉะนั้นชีวิตของเราท่านทั้งหลาย ก็เช่นกัน นะเราหนีไม่พ้นเลยเรียกว่าโลกธรรม ก็คือธรรมธรรมที่หมุนไปตามโลก และโลกนี้ก็หมุนไปตามกระแสแห่งธรรมนี้ พระศาสดาทรงตรัสว่าโลกธรรมนั้นมีแปดก็คือหนึ่งมีลาภ สองเสื่อมลาภ สามมียศ สี่เสื่อมยศ ห้า สรรเสริญหกนินทา เจ็ดสุข แปดทุกข์ เพราะฉะนั้น ทั้งแปดประการนี้ ไม่ว่าจะเป็นปุถุชนหรือพระอริยเจ้านั้น ก็ย่อมได้กระทบ กับโลกธรรมทั้งแปด มากบ้างน้อยบ้าง แต่สิ่งที่พระศาสดาทรงตรัสว่าสำหรับปุถุชน ที่ได้เกิดมาแล้วไม่ได้สดับ ตรับฟังคำสอนของพระองค์นั้น นะก็จะมีความเห็น ที่คลาดเคลื่อนจากความเป็นจริง และจะทำให้ตนนั้นมีความทุกข์มาก ความเดือดร้อนใจ เมื่อโลกธรรมทั้งหลายมากระทบไม่ว่าจะเป็นฝ่ายบวก ก็คือเขาเรียกว่า อิทธารมณ์ ก็คืออารมณ์ที่น่าปรารถนา อย่างเช่นมีลาภมียศสรรเสริญมีความสุข เวลาเจอธรรมฝ่ายบวกฝ่ายปรารถนาก็จะมีความลุ่มหลงมัวเมาเพลิดเพลิน ยินดีพอใจ นะและเวลาเจอกับ โลกธรรมฝ่ายลบ ไม่ว่าจะเป็น อนิฏฐารมณ์คืออารมณ์ที่ไม่น่าปรารถนา ที่เป็นเสื่อมลาภเสื่อมยศถูกนินทาและมีความทุกข์ต่างๆก็จะมีความทุกข์ มีความ ลำบากใจเป็นอย่างมาก เพราะไม่รู้ตามความเป็นจริงของโลกธรรมฝ่ายลบ ฝ่ายไม่ดี นี่คือชีวิตของปุถุชนส่วนใหญ่เวลาเจอโลกธรรมฝ่ายดีน่าปรารถนา ก็จะมีความรู้สึกว่าใจฟู รู้สึกว่ามีความเพลิดเพลินมัวเมาลุ่มหลง เวลาเจอโลกธรรมฝ่ายลบไม่ดีก็รู้สึกว่าใจแฟบ รู้สึกว่าเสียใจมีความทุกข์มีความลำบาก นานานานับประการ ที่เป็นเช่นนี้ก็เพราะว่าไม่เข้าใจโลกธรรมตามความเป็นจริง ชีวิตของปุถุชนมันเลยมี ฟูฟูแฟบแฟบขึ้นขึ้นลงลง เรียกอีกอย่างหนึ่งว่าชีวิตของปุถุชนมีความเป็นอยู่เหมือนคนบ้า นะนี่คือเราลองมาพิจารณาว่าจริงหรือเปล่า เพราะชีวิตของปุถุชนนั้นไม่รู้ตามความเป็นจริงของโลก นะเวลามีความสุขก็ร้องเพลง หัวเราะนะเวลามีความทุกข์ก็ร้องไห้ฟูมฟายตีอกชกตัว เดี๋ยวสุขเดี๋ยวทุกข์เดี๋ยวอย่างนั้นเดี๋ยวอย่างนี้นะก็จะมีความรู้สึก เป็นเหมือนกับคนบ้าคนไม่ปกติ เดี๋ยวก็หัวเราะเดี๋ยวก็ร้องเพลงเดี๋ยวก็ร้องไห้เดี๋ยวก็ดีเดี๋ยวก็ร้าย เดี๋ยวสุขเดี๋ยวทุกข์ต่างๆนี่คือชีวิตปุถุชนเป็นอย่างนี้ แต่สำหรับพระอริยะเจ้าทั้งหลายที่เป็นผู้สดับและมีความเข้าใจในคำสอนของพระพุทธเจ้า ผู้ที่ได้ฟังได้เข้าใจ ท่านก็เจอโลกธรรมทั้งแปดเหมือนกัน นะฝ่ายดีเวลาเจอท่านได้ลาภยศสรรเสริญสุขแต่ท่านก็ไม่หลงระเริง ท่านก็ไม่มัวเมาเพราะท่านเห็นตามความเป็นจริงแล้ว หรือท่านจะเจอโลกธรรมฝ่ายลบ ที่เป็นเสื่อมลาภเสื่อมยศนินทาทุกข์ต่างๆ พระอริยเจ้าทั้งหลายท่านก็ไม่ทุกข์เพราะท่านเห็นตามความเป็นจริง ด้วยเหตุนี้แหละพระศาสดาพระสัมมาสัมพุทธเจ้า นะพระองค์ทรงตรัสว่าความแตกต่างกันระหว่างปุถุชนกับพระอริยเจ้าทั้งหลายเนี่ย เวลาเจอโลกธรรมนั้นมีความต่างกันตรงที่ว่าปุถุชนอย่างเราเรานี้เนี่ย นะก็จะรู้สึกมีความยินดี ในเวลาได้โลกธรรมฝ่ายบวก นะที่น่าปรารถนา นะแล้วรู้สึกยินร้ายในเวลาเจอโลกธรรมฝ่ายลบ ก็รู้สึกไม่ชอบใจ เพราะไม่รู้ตามความเป็นจริงว่า ไม่ว่าจะเป็นลาภ นะยศสรรเสริญสุขนั้น นะพระศาสดาทรงตรัสว่ามันก็ไม่เที่ยงเป็นทุกข์ มันมีความแปรปรวนเป็นธรรมดา นะหรือเวลาได้รับฝ่ายลบ เสื่อมลาภ นะเสื่อมยศนินทาทุกข์ ก็ไม่รู้ตามความเป็นจริงว่าสิ่งเหล่านี้มันก็ไม่เที่ยงเป็นทุกข์มีความแปรปรวนเป็นธรรมดา เมื่อไม่ทราบตามความเป็นจริงอย่างนี้ จึงมีความรู้สึกยินดียินร้าย นะมีความพอใจไม่พอใจ แล้วก็ทำให้ตัวเองนั้นมีความทุกข์เดือดร้อน นะเพราะฉะนั้นพระศาสดาจึงทรงตรัสว่าให้เราท่านทั้งหลายพิจารณาโลกธรรมทั้งแปดนี้ ถ้าบุคคลใด ได้พิจารณาเห็นตามความเป็นจริงว่ามีลาภแต่ลาภมันก็ไม่เที่ยงเป็นทุกข์นะ มีความแปรปรวนเป็นธรรมดา เสื่อมลาภ มันก็ไม่เที่ยงเป็นทุกข์มีความแปรปรวนเป็นธรรมดา มียศ ยศนี้มันก็ไม่เที่ยงเป็นทุกข์มีความแปรปรวนเป็นธรรมดา เสื่อมยศ มันก็ไม่เที่ยงเป็นทุกข์มีความแปรปรวนเป็นธรรมดา สรรเสริญมันก็ไม่เที่ยงเป็นทุกข์มีความแปรปรวนเป็นธรรมดา และนินทาก็เหมือนกัน มันก็ไม่เที่ยงเป็นทุกข์มีความแปรปรวนเป็นธรรมดา ตลอดจนถึงความสุข สุขมันก็ไม่เที่ยงเป็นทุกข์มีความแปรปรวนเป็นธรรมดา หรือแม้แต่ความทุกข์เองมันก็ไม่เที่ยงเป็นทุกข์มีความแปรปรวนเป็นธรรมดา ถ้าปุถุชนไม่มีความเข้าใจอย่างนี้เราก็จะยึดในฝ่ายดีฝ่ายชอบฝ่ายปรารถนาเพราะไม่เห็นว่าฝ่ายดีมันก็ไม่เที่ยงเป็นทุกข์และแปรปรวนนะ นะพอเจอฝ่ายไม่ดีเราก็ไม่เข้าใจว่าที่จริงแล้วมันก็ไม่อยู่อย่างนั้นตลอดฝ่ายไม่ดีฝ่ายลบ มันก็ไม่เที่ยงเป็นทุกข์มีความแปรปรวนเป็นธรรมดาเหมือนกัน ด้วยเหตุนี้เองโลกธรรมทั้งแปดนี้ไม่มีใครสามารถหนีพ้นเลยญาติโยมทั้งหลาย นะแต่พระอริยเจ้าทั้งหลายอริยสาวกผู้ได้สดับคำสอนของพระพุทธเจ้าแล้วเนี่ย ท่านไม่ทุกข์กับโลกธรรม เวลาเจอฝ่ายดีท่านก็รู้ว่าโอ้ลาภยศสรรเสริญสุขนี้มันก็ไม่เที่ยงนะ เกิดแล้วก็ดับไปมันก็เป็นทุกข์นะมันทนอยู่ไม่ได้ และมันก็มีความแปรปรวนไปเป็นธรรมดา เวลาท่านได้เจอโลกธรรมฝ่ายดีท่านก็ไม่หลงไหลได้ปลื้มอะไรเพราะรู้ว่ามันไม่เที่ยงเป็นทุกข์มีความแปรปรวนไปเป็นธรรมดา หรือท่านได้เจอโลกธรรมฝ่ายลบ เสื่อมลาภเสื่อมยศถูกนินทาว่าร้ายแล้วก็มีความทุกข์ต่างๆพระอริยเจ้าทั้งหลายอริยสาวกผู้ได้สดับก็ไม่ได้มีความทุกข์อะไรเพราะรู้ความเป็นจริงว่าสิ่งเหล่านี้มันก็ไม่เที่ยง มีความเกิดดับมีความแปรปรวนเปลี่ยนแปลงมีความเป็นทุกข์แล้วก็มันก็เปลี่ยนแปลงเป็นธรรมดามันไม่แน่นอน นี่คือถ้าเราเข้าใจธรรม คำว่าเข้าใจธรรมหมายความว่าเราอยู่ในโลกนี้ ไม่มีใครหนีพ้นเลยกับการที่บางครั้งก็รวยบางครั้งก็จนบางครั้งก็มียศตำแหน่งบางครั้งก็เสื่อมยศจากตำแหน่งต่างๆบางครั้งก็ได้รับคำสรรเสริญเยินยอ บางครั้งก็ได้รับคำนินทาว่าร้าย นะต่างๆบางครั้งก็มีสุขบางครั้งก็มีทุกข์ไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่ยาจกจนถึงพระราชามหากษัตริย์ หรือไม่ว่าจะเป็นปุถุชนคนธรรมดาตลอดจนถึงพระอริยเจ้าทั้งหลายก็หนีไม่พ้นญาติโยมทั้งหลายเพราะสิ่งเหล่านี้มันเป็นธรรมประจำโลก ด้วยเหตุนี้แหละถ้าเราเข้าใจความเป็นจริงในคำสอนของพระพุทธเจ้าว่าการที่เราได้เกิดมาในโลกนี้ เราก็จะหนีไม่พ้นเลย นะในเรื่องของการมีลาภบ้างเสื่อมลาภบ้างมียศบ้างเสื่อมยศบ้าง นะสรรได้รับสรรเสริญบ้าง ได้รับคำนินทาบ้างบ้าง นะได้รับความสุขบ้างได้รับความทุกข์บ้างสิ่งเหล่านี้เนี่ยเป็นสิ่งที่ไม่มีใครหนีพ้น แต่สำหรับปุถุชนผู้ไม่ได้สดับ นั่นก็คือเวลาเจอฝ่ายบวกก็จะหลงไหลได้ปลื้ม นะแล้วก็ยึดมั่นถือมั่น และเวลาได้รับฝ่ายลบก็รู้สึกเป็นทุกข์เดือดเนื้อร้อนใจกระวนกระวาย บางทีถึงกับ นะทำลายตัวเองทำลายครอบครัวเพราะไม่เข้าใจตามความเป็นจริงว่าสิ่งเหล่านี้เนี่ย นะมันเป็นเพียงแค่โลกธรรม นะแต่พระอริยเจ้าทั้งหลายท่านเข้าใจตามความเป็นจริงแล้วเจอเหมือนกันแต่ท่านไม่ทุกข์เพราะสิ่งเหล่านี้มันเป็นของชั่วคราว ไม่มีใครที่จะเอาไปได้เลยญาติโยมทั้งหลายมันเป็นเรื่องของโลกนี้ ด้วยเหตุนี้เองการเข้าใจธรรม ก็เข้าใจโลกด้วยว่าโลกมนุษย์นี้มันให้ได้แค่นี้แหละ นะให้ในเรื่องลาภให้ในเรื่องยศให้ในเรื่องคำสรรเสริญให้ในเรื่องของนะความสุขต่างๆแต่ลาภยศสรรเสริญสุขที่เราได้มานั้นมันมีไตรลักษณ์นะก็คือมันไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตา และส่วนที่เป็นฝ่ายลบถ้าเราเข้าใจธรรมะเราก็เข้าใจโลกด้วยเราอยู่กับโลกโดยไม่ทุกข์เมื่อเรายากจน ก็ให้รู้ว่าความยากจนมันก็ไม่เที่ยง เป็นทุกข์แล้วก็แปรปรวนได้จากยากจนก็กลับมารวยได้ นะหรือว่าเราถูกลดปลดตำแหน่งต่างๆนี่ก็เป็นสิ่งที่ไม่เที่ยงเป็นทุกข์แปรปรวนเป็นธรรมดา และในสิ่งที่เราโดนด่า ในโลกนี้ไม่มีใครไม่เคยโดนด่าญาติโยมทั้งหลาย ยิ่งบุคคลใดที่เป็นผู้ที่ได้รับสรรเสริญมากที่สุดในโลกบางทีก็โดนด่ามากที่สุดในโลกเหมือนกัน เหมือนกับพระศาสดาพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์ได้รับสรรเสริญมากมาย แต่ตรงกันข้ามก็ยังมีผู้ที่ด่าว่า นะนี่ก็บ่งบอกว่ามันเป็นเรื่องธรรมดาของโลกนี้ นะและในเรื่องของความสุขความทุกข์ก็เช่นกัน นะถ้าเราเข้าใจว่าสุขมันก็ผ่านมาเกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไป และความทุกข์ทั้งหลายมันก็เกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไป สรุปแล้วก็คือว่าโลกธรรมทั้งแปดนี้ทุกคนได้รับมากน้อยแตกต่างกันไปแต่มันเป็นสิ่งที่ผ่านมาตั้งอยู่แล้วก็ดับไป ทั้งฝ่ายดีและฝ่ายไม่ดีเหมือนกับปีเก่าที่ผ่านมา เราเคยกระทบกับโลกธรรมแปด นะปีใหม่นี้ก็เช่นกัน เพราะฉะนั้นในเรื่องของโรคระบาดไวรัสโคโรนาที่นะยังปรากฏอยู่นี้ก็เหมือนกันก็ทำให้ โลกที่เราอยู่นี้มนุษย์ทั้งหลายก็มีความทุกข์เพราะโรคร้ายนี้ทำให้คนล้มหายตายจากไป แต่ให้เราเข้าใจว่าโรคนี้มันมีได้มันก็ไม่ใช่ว่ามันจะอยู่กับเราตลอดไปมันก็ไม่เที่ยงเป็นทุกข์มีความแปรปรวนเหมือนกันแต่ก่อนมันไม่เคยมีเดี๋ยวนี้มันมันมีขึ้น แต่เมื่อมันมีแล้วมันก็หมดได้เมื่อเราจัดการตามเหตุตามปัจจัยที่เหมาะสม แล้วก็เป็นสิ่งที่แน่นอนว่ามันไม่ได้อยู่กับเราตลอดเพราะฉะนั้นถ้าเราเข้าใจโลกธรรมตามความเป็นจริงอย่างนี้ว่า ไม่ว่าจะเป็นอิทธารมณ์โลกธรรมฝ่ายดีที่เราชอบใจ มันก็เป็นของไม่เที่ยงนะเป็นทุกข์มีความแปรปรวนไปเป็นธรรมดา เวลาเราได้ลาภยศสรรเสริญสุขแล้วก็อย่าไปหลงมันมากญาติโยมทั้งหลาย อย่าไปยึดติดมันมากเพราะมันเป็นของชั่วคราว หรือเราจะเจอโลกธรรมฝ่ายไม่ดีได้รับความทุกข์เดือดร้อนต่างๆประการไม่ว่าจะเป็นเศรษฐกิจไม่ดี เจอโรคร้ายหรือเจออะไรเหตุการณ์ร้ายๆต่างๆทำให้ นะไม่มีเงินเสื่อมลาภเสื่อมยศนะถูกนินทามีความทุกข์ต่างๆก็ให้รู้ว่าสิ่งเหล่านี้มันก็ไม่ได้อยู่กับเรานานมันก็ไม่เที่ยงเหมือนกัน มันก็เป็นทุกข์แล้วก็เป็นของที่แปรปรวนเป็นธรรมดาถ้าเมื่อเรามีความเข้าใจอย่างนี้ เมื่อโลกธรรมเกิดกับเราแล้วฝ่ายดีเราก็ไม่หลงมัน เวลาเจอฝ่ายลบฝ่ายไม่ดีเราก็ไม่ทุกข์ร้อนเดือดร้อนไปกับมันเพราะเรารู้ว่าทุกอย่างมันมีแต่ความไม่เที่ยงเป็นทุกข์และมีแต่ความแปรปรวนไปเป็นธรรมดาเพราะฉะนั้นนี้บ่งบอกสัจธรรมความเป็นจริงในโลกนี้ที่พระศาสดาทรงตรัสไว้ว่าเมื่อเรามาเกิดในโลกนี้เนี่ย เราจะต้องเจออย่างนี้อย่างแน่นอน เราไม่สามารถที่จะหนีพ้นได้ เหมือนกับพระองค์ทรงตรัสให้เรารู้ว่าเมื่อเรามาเกิดในโลกนี้แล้วเราจะต้องเจอแบบนี้นะ นะเราจะต้องเจอกับการมีลาภ คือร่ำรวยบ้างบางครั้งก็เสื่อมลาภคือยากจนบ้างบางครั้งมียศบ้างบางครั้งก็เสื่อมยศบ้าง บางครั้งก็ได้รับคำสรรเสริญบ้างบางครั้งก็ได้รับความทุกข์บ้าง บางครั้งก็ได้รับ นะความสุขความทุกข์นะต่างๆมันก็สลับผลัดเปลี่ยนไปไปแต่สิ่งเหล่านี้มันเป็นของไม่เที่ยงเป็นทุกข์และแปรปรวนเป็นธรรมดาเมื่อเราเข้าใจธรรมเท่ากับเข้าใจโลก เราเองก็จะไม่ทุกข์ไปกับโลกธรรมทั้งหลายก็ขอเจริญพร